พระที่เสียหายน่ะมันต้องมองสองแง่ ท่านมองในฐานะเป็นพระนี่ถูกหรือเปล่า ถ้าจะมองในแง่เป็นผลผลิตของสังคมไทยที่มันเสื่อมโทรมเต็มที แล้วมันเข้ามาทำลายพระศาสนาถูกไม่ถูก ถ้าในแง่นี้มันกลับต้องไปตีสังคมไทย อันนี้คือผลผลิตของสังคมไทยที่เข้ามาทำให้พระศาสนาย่อยยับ แล้วทำไมท่านไม่รับผิดชอบ ถ้ามองย้อนกลับไปแค่ในรัตนโกสินทร์นี่เอง พระเจ้าแผ่นดินพระราชาท่านยังถือเป็นความรับผิดชอบ ต่อสถาบันพระศาสนา เมื่อมีคนที่ไม่สมควรจะบวช เข้าไปบวชแอบแฝงพระศาสนา บวชและไม่เล่าเรียนศึกษา ท่านมีมาตรการเอาออกมาจับสึก ก็มองไปได้ว่า ทางรัฐต้องรับผิดชอบด้วย ว่าคนของตัวเนี่ยจะเข้าไปแอบแฝงทำลายพระศาสนา เพราะนั้นรัฐก็กลายเป็นตัวที่ถ้าทำไม่ดีก็เป็นผู้ส่งเสริม ให้คนเหล่านี้คนของตัวเนี่ยเข้าไปทำลายพระศาสนาตัวมีหน้าที่จะต้องไปเอาคนของตัวที่เสียหายออกมา เพราะนั้นอย่างในรัชกาลที่หนึ่งนี่ก็มีเนี่ยในหนังสือนี่กฎพระสงฆ์ไอ้กฎหมายตาสามดวงในนี้มีตอนหนึ่งเลยเป็นกฎพระสงฆ์ กฎพระสงฆ์ก็คือกฎหมายพระสงฆ์ของรัชกาลที่หนึ่งก็จะมีอย่างเนี้ย เช่นอย่างกฎหนึ่งก็มีพูดถึงว่า ผู้ที่ไปบวช เป็นเณรเป็นพระแล้ว ไม่เล่าเรียนธรรมวินัย อยู่ไปเอาแต่เรื่องฤทธิปาฏิหาริย์ ให้ไปจับตัวมา แล้วก็ถ้า ไม่สมควรพิจารณาแล้วก็จับสึกและให้เอาโทษกับบิดามารดา เอาโทษกับอุปัชฌาย์อาจารย์เอาโทษกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน อันนี้เราพิจารณาโบราณเขาก็ประสบปัญหามาก่อนแล้วนะ แล้วพระศาสนาเนี่ยไม่ได้ปลอดภัย เพราะพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่เปิดเสรี อย่างศาสนาบางศาสนานี่เขามีการคัดคนที่จะบวชได้มาก จะมาบวชนี่โอ้ยต้องเข้าองค์กร ที่จะตัดสินแต่ทีนี้ของพุทธศาสนานี่เราให้ความเป็นเสรีเหมือนกับมีเสรีภาพที่จะบวชไปเลยนะใช่ไหมถ้าไม่มีข้อผิดพลาดอันนี้แล้วฉันมีสิทธิ์บวช มันตรงข้ามกับสถาบันศาสนาอื่นที่เขา ฉันมีสิทธิ์จะเอาไม่เอาคุณนี่ฉันไม่เอาแต่ของพุทธศาสนานี่ฉันมีสิทธิ์บวช ถามอันตรายิกธรรมไปฉันไม่มีผิดฉันบวชได้เอาละสิ ในประเทศไทยมีประเพณีบวชสึกก็คือเราต้องการให้กุลบุตรนั้นได้ประโยชน์จากพระศาสนา เราเข้าไปบวช ท่านที่มาบวชนี่เป็นคนของสังคมไทยใช่ไหม ทีนี้ เมื่อพุทธศาสนาเปิดกว้างอย่างนี้หนึ่งองค์กรพุทธศาสนาเองต้องแข็ง เมื่อรับเข้ามาแล้วนี่จะต้องมีการศึกษากันอย่างจริงจัง แต่บางสมัยมันก็อ่อนแอ ทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็คือบ้านเมือง ทางรัฐเนี่ย เมื่อเห็นว่าพุทธศาสนานี่เป็นประโยชน์แก่รัฐ รัฐจึงต้องเข้ามาช่วยเหลือ ในการที่ว่า กันคนที่ไม่สมควรให้บวชเนี่ยไม่ให้เข้ามาบวช และช่วยพระเวลามี พวกที่ประพฤติตัวไม่สมควรเข้ามาแอบแฝงเช่นเวลามีลาภผลมากแล้วมาบวชหาลาภทางรัฐจะต้องเข้ามาซึ่งเราจะมีประวัติศาสตร์เช่นการสังคายนา อย่างพระเจ้าโศกมหาราชก็ปรารภเหตุนี้แหละ มีพวกที่บวชเป็นเดียรถีเข้ามาเยอะแยะเพราะพุทธศาสนาได้รับการอุปถัมภ์บำรุงบวชเข้ามาและสบาย ก็เลยเข้ามาปลอมแอบแฝงบวชเยอะแยะพระเจ้าอโศกก็ต้องจัดการสอบ ต้องใช้วิธีสอบเลยนะสอบว่ามีความรู้ธรรมวินัยมีทิฏฐิถูกต้องหรือเปล่า จับสึกจะต้องเท่าไหร่ คือทางรัฐเนี่ย น่าจะถือโอกาสนี้ที่จะพิจารณาเวลานี้รัฐสมัยเนี้ยไม่ได้มีความรู้ที่จะเข้าใจสถานการณ์และวิธีดำเนินการในเรื่องนี้ ไม่เหมือนอย่างพระราชามหากษัตริย์ในสมัยก่อน ท่านเป็นองค์ศาสนูปถัมภกนี่ พระองค์ก็รู้หลักเนี่ยจะต้อง ทำวิธีเนี้ย คือ ในสมัยใดที่ พระศาสนารุ่งเรืองขึ้นมีลาภสักการะมากก็จะมีคนเข้ามาแอบแฝงเยอะ สมัยนั้นก็ถือเป็นหน้าที่ของบ้านเมืองที่จะต้องมาดึงคนของตัวเองที่เข้ามาแอบแฝงออกเพราะคนเหล่านั้นถือว่าเป็นคนของรัฐ เข้ามาทำร้ายพระศาสนารัฐต้องรับผิดชอบ ไอ้นี่กลายเป็นว่ามามองผิดมองว่านี่เป็นคนของวัดคนของพระศาสนา แล้วทำไมไม่ดีเออเป็นไปได้ยังไงฝ่ายคุณที่เข้ามา เข้ามาแอบแฝงบวชอยู่มาทำลายแล้วทำไมคุณไม่เอาพวกคุณออกไป และฉันไม่มีอาญาไม่มีอำนาจนี่ ทางรัฐสมัยก่อนนั้นเขาต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยไม่มีอำนาจไม่มีอาญา ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าถูกกระทำคณะสงฆ์นี่พระศาสนาเนี่ยถูกกระทำ นั้นเป็นหน้าที่ของรัฐ บ้านเมืองประชาชนเองที่จะต้องมาช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลแล้วเอาคนเหล่านี้ออก